สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์ จบสมบัตินะครับ วันนี้จะมานำเสนอการ train สัตว์ประเภทต่างๆนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับนำกล่อง Deep Train ออกมานะครับ จากนั้นเข้าไปเลือกโฟลเดอร์รูปภาพสัตว์ที่ต้องการ train นะครับ จากนั้นทำการ crop แล้วก็ตั้งชื่อสัตว์แต่ละชนิดนะครับ โดยในการ train ครั้งนี้นะครับ จะใช้รูปภาพสัตว์แต่ละชนิดจำนวน 5 รูปนะครับ ก็ทำการในลักษณะคล้ายๆกันจนครบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเข้ามาในปุ่มของ Training Generate ที่โฟลเดอร์ของรูปภาพนั้นๆนะครับ เมื่อทำการ generate เสร็จนะครับ สามารถ train ได้เลยนะครับ สำหรับในการ train นะครับ train ไปเรื่อยๆจนกว่าค่า loss จะมีค่าต่ำที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเมื่อค่า loss ต่ำที่สุดนะครับทำการ stop แล้วก็ทำการ export นะครับไปยังโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้นะครับ ซึ่งจะได้ไฟล์สำหรับ config นะครับ เมื่อ train เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบกันว่าสำหรับการ train สัตว์แต่ละชนิดสามารถตรวจจับได้หรือไม่ก็ ลากปุ่ม Button Run ออกมานะครับ แล้วก็วิดีโอไฟล์สำหรับใส่วิดีโอสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็กล่องของ Deep Detect เพื่อทำการตรวจจับนะครับสำหรับการแสดงผลก็จะเป็นกล่องของ Debug นะครับทำการต่อเพื่อให้วิดีโอแสดงการทำงานแบบวนลูปนะครับ จะต้องทำการคร่อมสายนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปเลือกวิดีโอสัตว์ชนิดต่างๆที่เราทำการหามานะครับสำหรับไฟล์ที่ทำการ train เมื่อกี้นะครับ เอามา config นะครับหลังจากนั้นก็ทำการตรวจจับดูนะครับว่าไฟล์ที่ทำการ train มาใช้ได้หรือไม่ จะเห็นได้ว่ามีการตรวจจับเจอนะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ